สวัสดีครับ สวัสดีและก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อพื้นบ้านอีสาน YouTube นะครับมื้อนี้บ่ได้มาอัปเดตน้ำท่วม แต่ว่ามาอยู่กลางน้ำท่วมเลย <laughs> เมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำท่วมหมองนั้นหมองนี้ แต่มื้อนี้ผม ขี่เรือมาเลยผม ขี่เรือมา เก็บบักหอยพร้อม ใส่หม่องพร้อมพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ อู้ แม่งหลายหลายเด้อพี่น้องเลย ทั้งหมดทั้งแมง หนีน้ำท่วมเนาะคือคน พาพี่น้องมาหาเก็บบักหอยเชอรี่น้ำหลังจากที่ผมใส่หม่องทิ้งไว้แล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งมันสิมานบ่ หลังจากที่ใส่หม่องทิ้งไว้แล้วก็สิมาหาเก็บบักหอย หอยแครงเอ้ยบ่แม่นหอยแครงบักหอยเชอรี่ <laughs> อู้บักหอยแครงเก็บน้ำมูนี่ก็สบายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อผมสิพา เบิ่งบักหอยเชอรี่มันอยู่หม่องจะไดแน่โอ้ยหยัง นี่ แต่หัวน้อยๆหน่อยๆเห็นพี่น้อง ผมจะเบิ่งไกลๆเด้อ เบิ่งไกลๆ ว่า ครับน้อยๆ โอ้ โอ้น้อยๆอยู่ เดี๋ยวหาเบิ่งหม่องใหม่ อ่ะกติกหม่องเขามีเขาจะมีเป็นปุ่มเลยพี่น้อง นี่อันนึง นี่ก็มีอีก เอาพี่น้องใต้น้ำ ผมจะเอาขึ้นเบิ่ง ครับหอยเชอรี่เขาจะมาเป็นคู่ <laughs> นี่มื้อนี้ยืมเรือพ่อใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้เบิ่งผมมันหลายอยู่มันลงเร็วพี่น้องมันสวยโพดเนาะ มาสวยโพดเดี๋ยวผมจะเก็บให้เบิ่งกันพี่น้องเด้อ โอ้ย มาผู้เดียว โอ้ย อะไรอยู่ดอกพี่น้อง หลายอยู่ แต่วันนี้จะน้อยหน่อย ไปลงหนองไว้น้ำ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ข้าวเดียว โอ้พี่ใต้น้ำพี่โอ้เพิ่นลบเสย นี่ ใหญ่เติบอยู่เพิ่นลบเสย ลบไม่พ้นหรอก อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> โอ้ยว่าจะยามมองเบิ่งให้พี่น้องอุ้ยมือจับอันกล้อง มาผู้เดียวบ่ได้เอาหอด กันสะบัดกันสั่นมา <laughs> ไปแล้วพี่ เรือเริ่มเป็นพี่น้องไปเบิ่งเอา ผมไปน้ำน้ำเรื่อยๆเด้นี่ ตอนไปกับมวนอยู่เด้ แต่ว่าตอนกลับนี่มันอยากดันน้ำมันสิบ่ อยากมวนมัน <laughs> แต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศน้ำท่วมคักๆพี่น้อง นี่หมองนี้เป็นไฮ่หน้านี่เป็นหน้าเขาเพิ่นเด้นี่พี่น้อง เป็นหน้าเขาเพิ่น หมองนี้เป็นหน้าเขาเพิ่น โอ้เห็นบ่ น้องเห็นงูลอยน้ำบ่ งูลอยน้ำไหนนั่น ตืบกระตืบไปแล้ว โมเมนต์ตัวหน่อยเด่น ไม่เติบอยู่ ตรงนี้น้ำพี่น้องครับน้ำท่วม โอ้ นก มาหาจอกกินปลาคนก็หากินปลาคือกัน พบกันครึ่งทางพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวผมสิล่องไปพ่ายไปให้ไกลที่สุดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอยเบิ่ง พี่น้องเบิ่งหลังคา หลังคาเถียง <laughs> หลังคาเถียงหน้า หลังคาเถียงนาน้อยคอยนางตอนนี้ โอ้เหลือแต่ปลายหลังคาน้อยเดียว เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาคักเลยปีนี้ คุณ นี่ ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้องทั้งนี้ปลายูคา ทั้งนี้ปลา อ้อยอู้ยตะลิตนครับ อู้หมดกันหลายหลาย หมดหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ก็อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ผมขี่เรือทั้งหลังคาเลย <laughs> ขี่เรือทั้งหลังคาเถียงนี่โอ้ยจมน้ำหมดเลยพี่น้องเอ้ย หายหมด นี่ปลาอ้อยครับ ผมมาไก่ปลาอ้อยที่สุดแล้ว ไก่ปลาอ้อยที่สุดในโลกแล้วนี่ <laughs> อู้ยย่างคักเลยครับ นี่ <laughs> นี่เทียบกับหัวเรือผม <laughs> สมผมขี่เรืออยู่เทิงหลังคา อยู่เทิงหลังคาเถียงนาหน่อย หลังที่สองพี่น้องเอ้ยใกล้ๆกันเลย มันถึงฤดูกาลของเขาเนาะพี่น้องเนาะฤดูกาลน้ำ ต้องทำใจจักหน่อยหนึง โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาของเรา ผม สิเบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยัง แป๊บหนึงครับ โอ้ตอนนี้เพิ่นก็พากันกู้มันครับ กู้มันเพิ่น กู้มันหนีน้ำพี่น้อง อู้ เริ่มฮ้อนแล้วบาดนี้ เริ่มฮ้อนน้ำหมดก็กัดน้ำบาดนี้ เฮ้ยหมดหลายครับ ตอนนี้ผมอยู่กุดน้ำดำ ทางสวายสอครับ หมองนี้ก็ท่วมพอสมควรแต่ว่าทางนี้เพิ่นอยากพากันถมสูงอยู่ดอก โน่นบ้านก็สิยากแน่จักหน่อย ต้องของในทางไหนสิต่ำๆ อู้นจังสิล่ะ เอาไปถ่วมปลา ถ่วมสวนเพิ่นครับทางนั้น ทางหม้องไหนเพิ่นถมแล้วก็บ่มีปัญหา เพิ่นกำลังถ้อย เอามันใส่รถ มันสำปะหลังครับมันสำปะหลัง คันบ่เอาก็เสียดาย ก็สิเน่าเนาะครับ ได้น้อยได้หลายก็ยังดีกว่าบ่ได้ซะเลย นี่ล่ะพี่น้องชีวิตเกษตรกร บ่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนหมู่นั้นปลูกผักปลูกหญ้า อุปสรรคก็คือน้ำคันขาดน้ำก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็น้ำมาหลาย ก็ยากคือกัน มันต้องสมเหตุสมควรพอดีพอควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่คันถึงฤดูกาลของเพิ่นเฮาก็ อย่าลง อันพืชหนักมันเถาะไป เอาแบบหมู่ที่ว่าเก็บเกี่ยวก่อนน้ำหลากพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนาฮู้จักดีอยู่ดอกเนาะ จังซี่แหละพี่น้องถึงฤดูน้ำหลากมาบ่มีหยังดอกมีตั้งแต่บักหอยนี่ ผมได้อยู่นี่บักหอย หลายเติบอยู่ หอยเชอรี่อู้ ผมแล้วมีแห้งที่บาทนี่ ผมสิได้หาเลาะเบิ่ง หอยเชอรี่ทั้งขางนี่ก่อนพี่น้อง ผลงานพี่น้องขึ้นมาตั้งโคกแล้วเรียบร้อยนี่น้ำแพ็คเตรียมมาเลย น้ำท่วมทันทีเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเอารถย้ายรถหนีน้ำบางเสานี่ เดี๋ยวย้ายเรือเพิ่นเรือ ใหญ่ไปใหญ่ เรือผมใหญ่มาไว้พี่เด้อ มันนั้นมันเลิกแล้วนะ <laughs> มันนั้นเลิกแล้ว นี่ครับเดี๋ยวย้ายเรือมาให้พ่อใหญ่ตั้งพี่ มันท่วมทันทีเลยพี่น้องเลย นี่ เด็กน้อยเล่นน้ำสนุกสนานเลย เด็กน้อยเล่นน้ำสนุกสนานเลยพี่น้อง ตอนนี้บักหอยก็เต็มแล้วนี่ เต็มคุตัวนี้เลยปลาบ่ได้ดอก แล้วบักหอยนี่ได้แล้วเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ <laughs>